สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สาวอีสานเก็บภาพบรรยากาศในงานตลาดคริสต์มาสจ้ะพี่น้องอยู่หน้าอำเภอ อยู่ข้างๆบ้านสาวอีสานนี่แหละจ้ะอยู่หน้าอำเภอ ก็เก็บภาพบรรยากาศเป็นบางส่วนมาฝากพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็อากาศก็หนาวจ้ะพี่น้อง ประมาณ ติดลบ1องศานี่แหละจ้ะ ก็ก่อนจะเข้างานนี่เขาเจ้าก็จะเช็ค ไอ้นั่นเนาะจ้ะไอ้วัคซีนโควิด test จ้ะ 2G 3G ถึงจะเข้าในงานได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเมืองบรรยากาศนำกันเนาะจ้ะพี่น้องสาวอีสานเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องเป็นบางส่วนจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะก่อนจะเข้างานก็เช็คเนาะจ้ะเช็คโควิด test นะคะก่อนเข้างาน เมืองจ้ะนี่คือบรรยากาศจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเนาะจ้ะอัน บ่แม่นลูกชิ้นบ้านเฮาเด้อจ้ะจะเป็นผลไม้สดจ้ะเอามา จิ้มกับไอ้ช็อกโกแลตจ้ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตลูกชิ้นนะคะ นี่จ้ะ บรรยากาศในงานก็ ค่อนข้างจะเงียบจ้ะพี่น้องเพราะว่าอัน เขาเจ้าอัน เข้มงวดกับไอ้โควิดแฮงจ้ะก็เลยบ่ค่อยมีเด็กน้อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยบางคันต่ำกว่า12ปีนี่ก็ บางคนยังบ่ทันมีอัน ยังบ่ทันฉีดวัคซีนก็บ่สามารถเข้าไปในงานได้จ้ะ ในงานนี่ก็ต้องเป็น 2G 3G ถึงจะเข้าไปในงานได้จ้ะ แล้วก็สาวอีสานเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องจ้ะก็พาพี่น้องไปดื่ม ไวน์ร้อนกันด้วยนะคะ red wine จ้ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนำกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นไวน์ฮ้อนจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าเกิดพี่น้องสนใจอันวิธีเฮ็ดกะสาวอีสานเคยเฮ็ดวิธีให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะ สามารถย้อนไปเบิ่งอันคลิปวิดีโอที่สาวอีสานเฮ็ดอันไวน์ฮ้อนจ้ะพี่น้อง รสชาติก็คล้ายๆกันกับที่สาวอีสานเฮ็ดเลยจ้ะนี่จ้ะ ไวน์ร้อนจ้ะ ดื่มกับ บรรยากาศหนาวๆค่ะพี่น้องจ้ามีแฮงมีแฮงอากาศข้างนอกหนาวหนาว มื้อนี้ก็ ติดลบประมาณ1องศานี่แหละจ้ะ จ้าสาวอีสานก็เก็บภาพบรรยากาศเป็นบางส่วนมาฝากพี่น้องจ้ะ จังใดก็ขอจบบรรยากาศ เท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าจังใดสาวอีสานก็ฝากช่อง สาวอีสาน Luxembourg ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องสาวอีสาน Luxembourg ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ